พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ สกินแน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมมีข่าวสารอัปเดตนะครับหลุดกิจกรรมสายฟรีนะครับมีทั้งฮีโร่แล้วก็สกินฟรีๆนะครับแล้วก็อัปเดตนะครับล่าสุดนะครับเกี่ยวกับฮีโร่ใหม่ Yue นั่นเองนะครับนะว่าจะเข้าวันไหนนั่นเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะเวลาเดิมเนาะประมาณ1ทุ่มนั่นเองนะครับผมนะใครที่เป็นสายฟรีนะครับไม่ควรพลาดที่จะติดตามไว้นะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับผมนะยังไงช่วยฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันสักนิดนึงกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะฮะลืมกันหรือยังนะครับวันนี้มีอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะก็เลยมาทำคลิปบอกนั่นเองนะครับผมยังไงกดไลค์คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับนะกิจกรรมแรกนะครับนะก็คือเป็นสกินของไฮยาเตะเนาะที่จริงมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเปิดขายนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็คืออยู่ในราคาประมาณสัก 299 นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ใครที่เป็น main นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับสกินของไฮยาเตะตัวนี้นั่นเองนะครับแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมไม่รู้นะครับผมนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหมด 13 วันไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถมาซื้อมาจับจองกันได้นะครับแล้วก็นี่นะครับนะมีร้านค้าพเนจรเข้ามาใหม่นะครับผมนะก็จะเป็นสกินของทอนทาร่าแล้วก็ร้านนั่นเองนะครับนะตรงนี้ก็สามารถมาลองลุ้นกันได้นะครับนะไม่รู้ว่ามีการันตีหรือเปล่านะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับจะเหมือนตอนนั้นที่มันแบบว่ามีการันตีเนาะในราคา 100 คูปองนะครับอันนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามีการันตีหรือเปล่านะครับใครที่ลองสุ่มไปแล้วยังไงนะครับได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับนะที่มีอัปเดตเข้ามานะครับไม่อัปเดตไม่ได้จริงๆนะทุกคนคือนี่เลยนะครับนะเป็นกล่องใหม่ที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับก็คือเป็นกล่องเปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่ถาวรนั่นเองนะครับนะกล่องนี้เนาะเพื่อนๆก็อาจจะรู้นะครับว่าบางคนนะครับแบบเหรียญอะไรเงี้ยมันหาค่อนข้างยากใช่ไหมบางคนก็แบบอยากได้ตัวนี้แล้วแบบ แบบก็เก็บไม่ได้สักทีนะแบบว่าเหรียญก็ได้ยากอะไรประมาณนี้คือหาเหรียญได้ไม่ครบแบบไม่เยอะอะไรประมาณนี้ทุกคนก็สามารถมาลองลุ้นกล่องนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับวันที่ขยันเล่นอยู่แล้วนะครับตรงนี้คือผมแนะนำว่าให้เก็บตังค์ซื้อไปเลยดีกว่านั่นเองนะครับนะก็คือจะมีแบบโอกาสได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมมติเราซื้อเองแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้เนาะเราลงทุนไปนะครับผมนะถ้าเกิดเราดวงดีมันก็อาจจะได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราดวงไม่ดีนะครับแล้วมันไม่ได้ขึ้นมาเราก็จะเสียเงินตรงนั้นไปแบบฟรีๆเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็ยังไงนะครับนะลองตัดสินใจดูอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองทำการสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับนะก็คือที่จริงผมจะสุ่มแบบเยอะๆแหละทุกคนแต่ว่าในรหัสหลักผมเนาะก็คือแบบมันมีตัวครบหมดแล้วไงมันก็เลยแบบทำให้รู้แบบบางทีมันก็ test ไม่ได้แบบเต็มที่นั่นเองนะครับอันนี้คือผมจะมาลองในรหัสสำรองนั่นเองนะครับก็มีอยู่แค่ 5,000 เท่านั้นนะครับผมก็จะมาสุ่มให้หมดเลยเนี่ยนะครับในนี้นะครับผมนะก็จะมีฮีโร่ตามนี้เลยนะทุกคนมีทอนนะครับไอรินะครับนะลาวิวนะครับผมนะมอทอสแล้วก็ ROE นั่นเองนะครับหรือว่าน้องอ้อยของเรานั่นเองนะครับนะก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวเลยทุกคนโอเค ก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เนาะเราก็จะได้เป็นพวกนี่แทนนะครับก็คือชิ้นส่วนนะครับผมนะฮีโร่ skin แล้วก็เพชรแดงนั่นเองนะครับตัวนี้คือไม่มีอัตรา drop บอกด้วยนะครับว่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรมาเรามีเท่านี้เราก็จะซื้อแค่เท่านี้นะครับทั้งหมด 10 กล่องนั่นเองนะครับผมนะก็กดไปเลยแล้วกันนะครับผมไปเปิดในคลังเหมือนเดิมนะทุกคนนะนี่ในคลังนะครับผมเรียบร้อยมาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดทีละแบบเป็นสูตรของผมละกันผมจะเปิด 3 แล้วก็ต่อไปผมจะเปิด 7 เลยนั่นเองนะครับไปให้ผมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับได้บอกได้ไม่ได้บอกไม่ได้นะครับคอมเมนต์แล้วใช่ไหมคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปผม 3 กล่องแรกครับออกไม่ออกออกไม่ออกโอ้โหเพชรกับชิ้นส่วนว่ะทุกคนโอเคครับผมไป 7 กล่องสุดท้ายนะครับผมออกไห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 มโอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนนะโอเคนะครับผมนะตรงนี้ก็มาทำลองให้ดูนะครับผมนะว่าโอกาสแบบ10 กล่องอะไรตรงเนี้ยก็คือสำหรับตัวผมนะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนั่นเองนะครับนะใครลองไปสุ่มแล้วยังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับผมว่าผมได้ตัวนู้นมั้งผมสุ่มไปเท่านี้ผมไม่ได้เลยพี่ผมสุ่มไปเท่านี้ผมได้อะไรประมาณเนี้ยก็คอมเมนต์บอกกันนะครับด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพวกกิจกรรมหลุดสายฟรีกันดีกว่านะครับและรวมถึงฮีโร่ใหม่ด้วยนะครับผมนะถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยละกันนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปของฮีโร่ใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Yue นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ฮีโร่ใหม่จะเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับนะฮีโร่ใหม่น่าจะทำการเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าของไทยก็น่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ ไม่แน่วันนี้เนาะของไทยของ ROV ไทยอ่ะก็อาจจะมีการโพสต์เกี่ยวกับรูปหลุดของฮีโร่ใหม่ก็ได้นะทุกคนนะก็ตรงนี้นะครับผมนะซึ่งผมมองว่าก็น่าจะเข้ามาภายในอาทิตย์หน้าแล้วนะทุกคนนะก็คือแบบประมาณสักอาทิตย์ประมาณเนี่ยทุกคนน่าจะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะถามว่าเปิดขายไหมผมรับประกันเลยนะครับผมว่าเปิดขายแน่นอนนะครับซึ่งราคานะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 23,888 นะครับผมนะถึง 28,888 นะครับก็คือ 2 ราคานี้อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าช่วงหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทาชิหรือว่าอะไรที่เข้ามาใหม่ๆสำหรับฮีโร่ใหม่เนาะก็คือเปิดขายในราคา 23,888 อยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วน 28,000 ก็จะเป็นพวก carry หรือว่าฮีโร่ที่แบบของ DC ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับนะก็ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในราคาประมาณ 23,000 นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ฮีโร่ใหม่นะครับก็เก็บตังค์รอไว้ได้เลยนะครับหรือว่าใครเก็บตังค์รอไว้แล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับซึ่งฮีโร่ใหม่ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับฮีโร่ใหม่ Yue ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือกิจกรรมลุ้นรับฮีโร่ฟรีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรมนี้ทุกคนเราไม่ต้องเสียพวกตังค์นะครับผมในการซื้อเนาะเพียงแค่เราเสียการเล่นเกมนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆก็จะจำได้เนาะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนๆนะครับผมนะก็คือช่วงที่จะจบ rank หรือว่าจะจบกลางซีซั่นเนี่ยเขาจะมีกล่องเกี่ยวกับลง rank เพื่อรับกล่องลุ้นฮีโร่ถาวรกล่องลุ้น skin ถาวรนะครับซึ่งซีซั่นที่กำลังจะหมดลงนี้นะครับก็น่าจะมีมาเหมือนกันได้นะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นของเซิร์ฟนอกเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นฮีโร่นะครับก็จะมีซาต้าลาวิลแล้วก็ลูอี้นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับผมนะก็ของไทยก็น่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมๆกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนนะครับหรือว่าจะเป็นฮีโร่ที่เหมือนกันเลยนั่นเองครับตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงครับซึ่งผมคิดว่ายังไงก็เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมเก็บกล่องลุ้นฮีโร่นะครับเกี่ยวกับการลง rank นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เพจของเพจนี้นะครับก็เป็นเพจคอยอัปเดตนะครับผมนะซึ่งเพจเนี้ยก็จะเป็นการอัปเดตมาเหมือนกันด้วยนะครับแล้วเขาก็โพสต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับฟรี skin ของฟลอเรนติโนนะครับเป็น skin ระดับ limited สีเขียวปกติเลยแล้วทุกคนซึ่งมีโอกาสแจกฟรีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็เขาเขียนไว้ด้วยครับว่าเป็น skin ฟรีของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะแจกเหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมช่วงตรุษจีนนะทุกคนนะแต่ที่จริงผมอยากให้มันเป็น skin ที่มันดีกว่านี้นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับตรุษจีนเหมือนกันนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับปล่อยโคมลอยเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเก็บอั่งเปานะครับตรงนี้ก็ต้องลองลุ้นนะครับผมแต่ว่า skin ของฟลอเรนติโนตรงเนี้ยทุกคนผมคิดว่าก็อาจจะมีโอกาสที่จะเอามาแจกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะเป็นฟลอเรนติโนหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงต่อติดตามแล้วกันนะครับอันนี้คือมาอัปเดตไว้ก่อนแล้วก็นี่นะครับเกี่ยวกับฮีโร่ใหม่เขาก็อัปเดตมาไว้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนี่เจ้าหญิงนะครับผมนะโอ้ค่อนข้างสวยเลยทุกคนสำหรับฮีโร่ใหม่แล้วก็ remodel ใหม่นะครับของโตโร่นั่นเองนะครับนี่หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะหล่อเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับไปกันต่อครับผมอัปเดตนะครับเกี่ยวกับลอเลี้ยวนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้เหมือนจะเป็นการ nerf หรือเปล่านะครับผมสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็น skin ใหม่ของทูเลนนั่นเองนะครับนะก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับนี่เป็น skin ทูเลนนะครับปีใหม่ 2022 SS นั่นเองนะครับผมนะโหสกินทูเลนนี่จะแบบจะอลังการไปถึงกี่ตัวนะครับผมนะก็คือตอนนี้ก็มีแบบเป็นสกินเกี่ยวกับอันนี้แล้วอะซามูไรหรือว่านินจาทุกคนจำได้ใช่ไหมแล้วก็มีหุ่นยนต์อีก แล้วตัวนี้ก็จะมาอีกอะทุกคนโหจะสวยไปขนาดไหนทูเลนจะเอาเยอะไปขนาดไหน แล้วก็ล่าสุดนะครับนะที่มีการหลุดออกมาเนาะก็คือสกินของซัมเมอร์นั่นเองนะครับนะที่เป็นสกินของชุดว่ายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยปีที่ผ่านมาเนาะก็คือเมษาที่ผ่านมาก็จะเป็นเนคีล่าแล้วก็นาคอใช่ไหมซึ่งตอนนี้นะครับก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับว่าเมษาที่กำลังจะถึงเนี่ยจะเป็นสกินของตัวไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเป็นสกินของลาวิลแล้วก็สกินของอ้อยนั่นเองนะครับน่าจะเป็นสกินของชุดว่ายน้ำหรือว่าสกินซัมเมอร์ตัว 2 ตัวถัดไปนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะมีสกินแบบน่าจะเท่อยู่พอสมควรนะสำหรับลาวิลมันจะเท่ขนาดไหนนะครับก็ต้องมารอติดตามดูกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.